ภิกษุ เป็นอัตตัญญูอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมรู้จักตนว่า เราเป็นผู้มีศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา ปฏิภาณ เพียงเท่านี้ ถ้าภิกษุ ไม่พึงรู้จักตนว่า เราเป็นผู้มีศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา ปฏิภาณ เพียงเท่านี้ เราก็ไม่พึงเรียกว่า เป็นอัตตัญญู แต่เพราะภิกษุ รู้จักตนว่า เราเป็นผู้มีศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา ปฏิภาณ เพียงเท่านี้ ฉะนั้นเราจึงเรียกว่า เป็นอัตตัญญู